ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะ ช่วงนี้คงต้องทานอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ทานอาหารต้านหวัดค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่กันนะคะ เขาว่าประโยชน์เยอะมากนะคะ มีอะไรต่ออะไรเยอะมาก เยอะจนจำไม่ได้ค่ะ <laughs> ปกติจะจำแม่น แล้วก็วันนี้จะทานกับไก่ผัดขิงนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้ใช้ไก่ใช้หมูค่ะ พอดีว่าเราซื้อ สวัสดีค่ะ วันนี้คุยกัน วันนี้ก็อากาศดีนะคะ อากาศแจ่มใส ก็สบายๆ ก็เลยอยากทักทาย ก็ยังไม่มีอะไรมาก เออสิ่งที่คิดว่าจะออกไปข้างนอกคงต้องพักไว้สักครู่ไว้สัก <laughs> ระยะหนึ่งไม่ใช่สักครู่ต้องระยะหนึ่ง เพราะว่าช่วงนี้อากาศยังภายนอกไม่ดีนะคะ ฝุ่นละอองเยอะ แล้วก็คนติดโรคติดเออเป็นโควิดกันเยอะขึ้นอีกแล้ว เราก็เลยต้องระมัดระวังตัว ตอนนี้ก็เลยคุยกันง่ายๆ คุยกันสบายๆ ภายในที่พักอาศัยของเราก็แล้วกัน หาเรื่องคุยกันในแบบสบายๆนะคะ เออ อย่าไปออกไปอะไรมากมาย เดี๋ยวจะไม่สบายจะป่วยไข้เอา เพราะว่าขนาด ขนาดไม่อะไรเนี่ย เออ คือตอนเนี้ยทุกคนพร้อมที่จะไม่สบายได้ง่ายๆเลย ติดโรคติดภัยอะไรได้ง่ายๆนะคะ ก็รักษาตัวสิ่งแรกคือรักษาชีวิต <laughs> มีเงินมีทองก็ยังไม่เกิดประโยชน์ถ้าเราตายนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะไปยังไงเหมือนทุกอย่างอะค่ะ สัจธรรมมันสอนให้เรารู้นะคะว่าเงินทองไม่สำคัญ ตำแหน่งหน้าที่ไม่สำคัญ ถ้าเราตายทุกอย่างจบนะคะ เงินทองก็จะไปเป็นของคนอื่น ตำแหน่งหน้าที่คนอื่นเขาก็รออยู่ รออยู่นานแล้วว่าเมื่อไหร่เองจะไปสักที เขาก็ขึ้นมาแทนเนี่ยนะคะ สัจธรรมของโลกมันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นรักษาชีวิตของเราไว้ดีที่สุด เช้านี้ก็ทาน <coughs> มะขามป้อมไปหนึ่งลูกแล้วนะคะ ก็รู้สึกดีขึ้นแต่เสียงก็ยังแหบแห้งอยู่นะคะ เดี๋ยวขอดื่มน้ำแป๊บนะคะ ขออภัยทียังไม่รู้ว่ากี่อีกกี่เทปอีกกี่คลิปถึงจะได้มีน้ำเสียงที่ <laughs> น้ำเสียงใสเป็นแก้วกังวานนะคะเขาว่าอย่างนั้นถ้าคนน้ำเสียงใสเนี่ยเขาจะว่ากังวานเหมือนแก้วดีดแก้วแชมเปญไปเนี่ยดังติ้งเงี้ยนะคะเราก็อยากให้มีวันนั้นในเร็ววันเสียงแหบแห้งมันก็เป็นอุปสรรคต่อการพูดคุยการออกคลิปนะคะ ถ้าออกคลิปสำหรับคนไทยพูดคุยกันเนี่ยมันก็รักษาฐานแฟนคลับคนไทยไว้ได้ แล้วถ้าเราออกคลิปที่ไม่ต้องคุยเนี่ยคือคลิปของฝรั่งเปิดเพลงอย่างเดียวนะคะเพราะว่าไม่รู้จะไปอธิบายยังไง <laughs> ภาพมันเล่าเรื่องได้อยู่แล้วนะคะคนสวยคนงามเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมามาบรรยายภาพตอนนี้เขาจะเรียกว่าพอดแคสต์ใช่ไหมคะ เราไม่ก็ไม่เก่งกาจที่จะไปบรรยาย เออการใช้ชีวิตการอะไรอย่างนั้นเนี่ยนะเพราะเราไม่ใช่ฝรั่งเราก็จะไม่ลึกซึ้งไม่อะไรอย่างนั้น มันจริงๆแล้วทุกคนก็รู้ว่าใช้ชีวิตยังไง จะเป็นผู้หญิงเซ็กซี่หรืออะไรเงี้ยใช้ชีวิตยังไงทุกคนก็รู้อยู่แล้วผู้ชายเขาก็อ่านเกมออกก็เพราะฉะนั้นไม่ต้องบรรยาย การบรรยายคือการไม่เปิดใช้เพลงของของในระบบเขาเพื่อจะได้ไม่ต้องถูกหักเงินไม่ต้องเสียตังค์ เพราะทุกอย่างไม่มีคำว่าฟรีนะคะทุกอย่างต้องเสียสตังค์ใช้เพลงของเขาก็ต้องเสียตังค์นะคะ ก็บางทีก็เพลงเป็นสามเพลงห้าเพลงเนี่ยเขาก็คิดตังค์เราหมดนะคะถ้าเราผ่านไปแล้วเนี่ยตอนนี้เรายังไม่ผ่านเราก็เราก็ใช้ฟรีได้แต่ว่าในการใช้ฟรีเนี่ยมันก็จะมีอุปสรรค พอเราลงไปแล้วเขาบอกว่าฟรีผ่านลิขสิทธิ์แต่แต่พอลงคลิปไปแล้วปุ๊บขึ้นมาว่าติดลิขสิทธิ์ขึ้นมาเฉยเลย <laughs> เราก็ต้องไปเสียเวลาลบแก้หรือบางทีให้เขาแก้ให้เขาตัดทิ้งไปเลย สามนาทีเหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วมันจะไปเกิดประโยชน์อะไรก็ดูไม่รู้เรื่องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราก็ตัดปัญหาไม่ใช้เพลงไปเลยนะคะก็หรือไม่ก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเปิดนิดนึง เขาว่าเท่าไหร่เจ็ดวิใช่ไหมคะเจ็ดวิแล้วก็ตัดแล้วก็เป็นช่วงช่วงช่วง เพื่อนๆฟังแล้วก็อาจจะงงเอ๊ะคนนี้ทำอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยแต่เนี่ยมันมันเป็นเทคนิคที่ว่า จะได้ไม่ไม่โดนลิขสิทธิ์นะคะเพราะบางทีเนี่ยเขาบอกว่าปลอดลิขสิทธิ์ไอ้เพลงที่เขาโหลดมาให้เนี่ยว่ามันต้องปลอดแล้วใช่ไหมคะ ก็ถึงได้มามาใส่ในไอ้ในระบบให้เราใช้ได้เนี่ยแต่ไปประมาณเนี้ยก็คือว่า ทุกอย่างมันมีปัญหาแล้วเราก็ต้องแก้ไขไปถ้าเรายังอยากลง YouTube ก็บางครั้งก็คิดเหมือนกันว่าเอ้ยเลิกทำไปเถอะทำแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้อะไรขึ้นมาเพราะตอนนี้เท่าที่เราประเมินแล้วเนี่ย มันมันไอ้ อะไรผลตอบแทนมันก็ไม่มีนะคะแทบจะไม่มีแทบจะน้อยมากเท่ากับว่าเรามาให้ความสำเริงสำราญกับเพื่อนๆแบบแบบฟรีๆนะคะ เนี่ยเพราะฉะนั้นก็เลยว่า เราเราก็จะไม่ได้ได้อะไรสักเท่าไหร่หรอกคนเขาบอก หนึ่งพัน คลิปได้หนึ่งบาทอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งพัน วิวได้หนึ่งบาทของเราของเราตอนนี้ยอดวิวอ่ะมันแค่หลักสิบหลักร้อยเองนะคะไอ้คนที่มาดูสมัยเมื่อ สี่ห้า เดือนที่แล้วเนี่ยที่ว่าเป็นหลัก สองหมื่น สามหมื่น เนี่ย ก็ไม่รู้หายไปไหนหมดนะคะอาจจะไปดูคลิปที่หวือหวากว่าก็เป็นได้แต่อย่างว่านะคะการดูฟรีเนี่ยเข้ามาดูดู YouTube ดูฟรีเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์อยากจะดูคลิปไหนก็เข้าไปดูได้คลิปไหนที่ทำให้ตัวเองมีความสุข ดูและตื่นเต้นพอใจมีความสุขเขาก็แห่ไปดูคลิปนั้นถ้าอย่างของเราเนี่ยเป็นคนไทยแล้วก็
เราไม่มีอะไรหวือหวานะคะ เราก็เป็นแบบไทยๆทำอะไรหวือหวามากไม่ได้นะคะ ก็มีคนชมในระดับหนึ่งก็โอเค ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านไป ถ้าใครที่ชอบก็โอเค และบางทีเราไม่ได้ทำคลิปใหม่ๆเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามีแฟนๆเก่าๆที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ย เขาก็วนเวียนอยู่ดูกดดูคลิปที่เขาชอบเป็นประจำนะคะโอเค คลิปเก่าๆของเราก็ยังเดินได้อยู่ ก็ ก็ดีค่ะ ดีใจที่ว่าเขายังชื่นชอบ แล้วก็เป็นแฟนเหนียวแน่นค่ะ
พูดได้ไม่เท่าไหร่ก็ <laughs> พื้นที่เต็มอีกแล้ว งั้นเดี๋ยวต้องขออนุญาตคุยกันอีกเล็กน้อย แล้วก็ขอเบรกแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อจะเข้าไปเคลียร์พื้นที่ภายในของเราก่อน
คุยต่อกันให้จบนะคะ อุปสรรคไม่มีปัญหา เราต้องแก้ไขได้ค่ะ เราก็เข้าไปลบแล้วนะคะ แต่นี้ว่าเราก็คุยกันต่อให้จบนะคะ ไม่งั้นมันจะห้วนๆไป มันจะน่าเกลียด เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะไม่สนใจไม่ติดตามนะคะ ตอนนี้อยากให้เพื่อนๆติดตาม ถ้ายังไงก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือกดติดตามให้ด้วยนะคะ ให้มาเป็นเพื่อนกันนานๆค่ะนะคะ มาเป็นเพื่อนกันยาวๆ ก็จะมีเรื่องดีๆมาคุยคุยแบบ เอ่อ มีความสุขสนุกสนานได้ความรู้
ข้าวไรซ์เบอร์รี่กันนะคะ เขาว่าประโยชน์เยอะมากนะคะ
มีอะไรต่ออะไรเยอะมาก เยอะจนจำไม่ได้ค่ะ <laughs> ปกติจะจำแม่น แล้วก็วันนี้จะทานกับไก่ผัดขิงนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้ใช้ไก่ใช้หมูค่ะ พอดีว่าเราซื้อหมูสำหรับเออทำปิ้งย่างกระทะไว้นะคะ แล้วนี้ว่ามันเหลือเยอะ ก็เลยเอามา พอเขาหั่นไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยเอามาทำ เอ่อผัดกับขิงค่ะ เพราะว่ายังเอ่อ หวัดยังไม่หายดี ก็เลยจะใช้ขิงเนี่ยค่ะช่วยเพิ่มเสียงเพิ่มอะไรหน่อยนะคะ ถ้าทานกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ว่าประโยชน์เยอะ ประโยชน์เยอะเราก็เลยเนี่ย เดี๋ยวนี้พออายุเยอะแล้วก็ทานแต่สิ่งที่มีประโยชน์ อะไรที่เขาว่ามีประโยชน์เราก็จะทานนะคะ เดี๋ยวของหวานก็คงจะเป็น เอ่อลูกเดือยเหมือนเดิมเพราะยังมีอยู่นะคะ โอเคค่ะ ข้าวด้วยกันค่ะ ข้าวแค่นี้ก็คงจะอิ่ม เพราะว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ย เขาจะมีกากใยเยอะแล้วก็จะอิ่มนะคะ ทานน้ำมา แล้วก็นี่ผัดขิงร้อนๆหอมๆหอมมากเลยค่ะ แล้วก็นี่มีขนมเตรียมไว้แล้วก็คือเอ่อลูกเดือยกะทินะคะเอาไว้ตรงนี้ดีกว่านะคะ เนี่ยค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ เดี๋ยวถ้าเผื่อไม่อิ่มแล้วค่อยเติมทานแค่นี้ก่อน เพราะว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเขาจะอิ่มเขาจะ เหมือนกับว่าเขามีกากใยเยอะพอเราทานเข้าไปเนี่ย แป๊บเดียวแล้วอิ่มเลย มันมันแน่นมันมันมันหนักกว่าข้าวขาวนะคะ ข้าวเขาข้าวเขาอุดมสมบูรณ์ด้วยวิตามินด้วย แล้วก็กากใยเขาเยอะนะคะ ก็เพื่อนฝูงพี่น้องก็ให้ให้กันมานะคะ เราก็ทยอยทาน โอเคค่ะ ขอรับประทานนะคะ แล้วก็ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะนะคะ ขอให้มีสุขภาพดีรักษาสุขภาพกันนะคะ เออแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ